สวัสดีครับผม คลิปนี้มาพบพ้อกับผมหนุ่มอีสานใต้อีกแล้วครับ คลิปนี้ก็สิพามาเบิ่งไอ้รถคอกคันเก่านะครับ ที่ปลดระวางไปนะครับผม แล้วก็ใช้เป็นอีซูซุนะครับผม ก็คันเก่าตัวนี้ก็แล่นมากันหลายปีแล้วครับ เป็นนิสสันนะครับผม ไอ้ความแฮงนี่ต้องยกให้นิสสันเลยนะครับ แฮง แฮงจริงนะครับ แต่เรื่องแล่นบรรทุกนี่บ่ค่อยดีปานใดครับผม รถอาจจะแล่นร่อนๆ นิดนึงนะครับ เป็นคันเก่าที่แล่นใช้งานนะครับผม อันนี้จอดปลดระวางนะครับผม ถอดคอกออกไว้แล่นนำไฮ่นำสวนนะครับผม คันนี้ ช่วงล่างครับผม ช่วงล่างก็บ่ได้มีหยังหลายครับผม แหนบหน่อยๆ นะครับ แต่ไอ้เพลานิสสันนี่เพลาน้อยนะครับผม เพลาบ่ค่อยใหญ่ปานใด เพลามันน้อย ช่วงล่างมันน้อยนะครับ เพลามันนิดเดียว นี่แล่นบ่ค่อยดีแล้วครับผม ก็แล่นมาหลายหลายกิโลแล้วครับ นี่แล่นได้ประมาณ 200,000 โลนะครับ 200,000 หน่อยๆ เปลี่ยนเป็นใส่นิสสันนะครับผม บ่ไหวนะครับผม เปลี่ยนเป็นใส่อีซูซุนะครับ ไอ้นิสสันนี่บ่ไหวนะครับผม มันร่อน ถ้าจัดทรงแหนบทรงหยังบ่ดีรถร่อนนะครับ แล่นอาจบ่จวดปานใด เป็นรถที่ปลดระวางแล้วนะครับ นิสสัน ไอ้คันนี้เพิ่นก็เปิดจะขายไปแล้วนะครับผม แต่เขาให้ราคาน้อยเกินนะครับ ให้ราคาน้อยเกิน มันก็เลยบ่คุ้มค่าปานใดนะครับผม ก็เลยจอดเอาไว้ใช้นำไร่นำนานะครับ แต่เครื่องนี่เครื่องแฮงดีครับผม นิสสันยอมรับเลยแฮง ออกโตขึ้นแซงนี่แฮงครับ เสียอย่างเดียว จัดทรงบ่ดีนะครับ รถหล่อน รถแล่นหล่อนโพด ครับ คลิปนี้ก็พาชมรถคอกแล่นงานคันเก่านะครับผม ที่ปลดระวางไปแล้วนะครับผม ก็คลิปนี้ก็พาเบิ่งรถคันเก่า ที่ใช้งานก่อนๆ นะครับ ก่อนสิมาใช้อีซูซุ ก็สำหรับคลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายครับผม ก็ขอจบคลิปไว้ส่ำนี้นะครับผม เดี๋ยวค่อยพบพ้อกันคลิปหน้าครับผม สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ